เขาเอิ้นเตาอีหยังครับเนี่ย
เตาเตาสำหรับใส่แกบครับ
เตาที่ใส่แกบเห็ดเป็นเชื้อเพลิง
ครับ แมนครับ
เปลี่ยนแกบให้เป็นแก๊สโอ้สุดยอดแนวคิดครับคุณพ่อ
แก๊สครับ ตอนที่แรกเขาก็เอาแกบนี่ละลงเลย
ครับ
นี่ มีแต่แกบล้วน
อืมครับผม
ๆหรือผู้อยากอัน ใส่ฟืนน้ำก็ได้เด้
ตำตำให้มันแน่นนะที
ให้ให้มันแกบลงไหม
ครับ
อ่ามันก็สิได้เวลายืดออกไปอีกเด้ไฟเฮาสิได้โดนนะเอาใส่เต็มพุ่นละเนี่ยเอายัดยัดนี่มันสิได้อยู่ประมาณสองกิโล บัดวิธีจุดนี่ก็คือผู้ใดมีอันใดจุด ติดไฟก็เอาโลดเด้ก่อนติดไฟก็เปิดพัดลมซะก่อน
เปิดพัดลมสะก่อน
เอาให้มันประมาณไปเครื่องหนึ่งหรือกายเครื่องไปเลยเร่งพัดลม
ครับ อ
เออื
ม
เร่งแล้วเฮากับจุดเลย จุดไปเลย
ดูดูสีเลยมันเถอะ
ครับเดี๋ยวเขาก็ติดเดี๋ยวเขาก็ติดแจบ
โอ้ยท่านผู้ชม
มันติดบ่ยากหรอก
ครับ
ไฟเฮามัน กับแจบนี่มันเง่าเง่าหากันรวดนั่นติดเหรอ
โอ้ติดแล้วครับ
แม่นให้มันใหม่อันกระดาษเบิดเบิดก่อน
อื
ยังปิดก็ได้
ม
อ่านี่
โอ
เนี่ยติด้ง่ายง่ายดอก
ลูกดีแล้วตัวครับเนี่ย
แม่นครับบานนี้เฮาก็ปิดเลยแล้วบานนี้
ปิดเลยครับ
ครับ ปิดได้เลย
ว้ย
นั่นครับ แก๊สแก๊สก็เริ่มขึ้นมาแล้วเออ
ออกมาแล้วครับเนี่ย
มันสิเริ่มเผาไหม้ แห้งไปเรื่อย
ครับ
ไฟก็สิขึ้นแห้งไปเรื่อย
อื
อ่า
ม สุดยอดอีหลีครับท่านผู้ชมเบิ่งละ
อ่า
มาแล้วครับเนี่ย
เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆ
นี่นะครับ
อ่า <laughs> นี่ไฟมันสิแห้งแบบแก๊สเลย
ครับ
อืม
โอ้โห
อ๋อ อืม ยามเฮาพรเฮาอันเบิ่งไฟน้ำเอาถ้าพรแห้งหลายมันก็สิดับ ต้องเลี้ยงไฟให้มันได้เห็นไหม
ครับ
เออประมาณนั้น นี่เฮาเลี้ยงขึ้นได้พรได้
บาท
ของมักตัวนี่
โอ้โห
โอ้โห
ตะกแตนไฟแดง
โอ้ ไฟแห้งโพดบ่เหรอ
<laughs> เอาคนเลยพอ
โอ้ เท่เลยบ่
เอาให้เหมือนรถ
เอา โอ้ โซ่โซ่โซ่
นี่ขนาดบอท่านได้เร่งไฟเนี่ยปิดเลยได้ครับนี่
บ่ครับปิดไว้แล้ว
แสดงว่าเขาเร่งแต่ใหม่ๆ
แต่ บ่ ครับ
ที่แรกเนี่ยเปิด
อ่า
โอ้แสดงว่ามันกับหนึ่งระบบเปลืองไฟ
แม่นครับ
สองถ้าใส่หม้อแบตก็ได้โดนนะครับท่านผู้ชม นี่
อ่า
ขึ้นเองนะครับเนี่ยบ่ได้บ่ได้ใส่พัดลมเลยดิ
ไฟไฟมันสิฮ้อนเร็วคือแก๊สนี่ล่ะ ไฟ
ครับ
ฮ้อนเร็วเร็ว
อื
อืม
ม นี่กอดให้เบิ่งเลยเนาะครับเนาะ
เออ ครับ
ตะกแตน เอา
โอ้
เบิ้ง
โหคักแต่นอกบ้าน
นี่ครับท่านผู้ชม เบิ้งว่า
<laughs>
ปิดแล้วเนาะครับเนาะบ่ได้ บ่ได้เล็งไฟบ่ได้มีหยังแล้ว
อ่า บ่ได้เลงเลยไฟ อ่า
หอมมาเด้อบัด
หอมบ่เนาะท่านผู้ชมเนาะ หัวตะกะแตนมาตั้งก้านี่ <laughs>
เลี้ยงเองมาครับเพื่อนจังไดนะครับตั๊กแตน
เลี้ยงเองครับ
โอ้เลี้ยงตั๊กแตนพร้อมบ่ครับ
<laughs>
นี่ท่านผู้ชม ตั๊กแตนคุณพ่อ ในช่วงที่วานสาธิตให้เบิ่งนี่ครับนี่ โอ้โห เฮ็ดหลายอย่างเนาะนะครับเนาะ
อืม
ระวังมันห่อนมือเด้อพ่อเด้อ นั่น เบิ่งเปลวไฟครับเบิ่ง
อืม
นี่คือเปลวไฟที่บ่ได้ใส่พัดลมเนี่ยครับเนี่ย
แม่นครับ
ขึ้นมาเองนะครับเนี่ย ว้าย กาสัจจันกันเลยครับ สุดยอดเลย
ใส่ใส่เนาะอันนี้ใส่อันนี้ไว้ก่อน
วางไว้ก่อนพ่อเอา
พอด
ไปน้ำพุ่นละ
<laughs> เอาไว้ตั้งที่ละ แบบนี้เลยปะ
โอ้
เอาตั้งลงดินลงดินลงดินมันสิถือมือเออ โอ้แห้ง
ปะ
ถ้าเฮาอันข้างนี่มันสิบ่อันมันสิ ไฟมันสิงามไปเรื่อยๆของมันล่ะบ่ คันเฮาเอาออกนี่มันอยากดับ
อืม
อืม
ไฟมันดับผมบ่มี
อ่า
ทำบ่ทำบ่มีหมอนะ
นั่น
ไฟมันอยากดับ ต้องมีหมอค่ะ
ถูกสุดยอดอีหลีครับ
<laughs> อันใดก็เดียว
เบิ้งท่านผู้ชมอันนี้คือเปลี่ยนแกบให้เป็นแก๊สนะครับ คุณพ่อสวัสดิ์อยู่หนองบัวลำภู
ครับ
เราเห็ด สุดยอดอีหลีครับชุดนี้จะบาทครับพ่อ
ชุดนี้อันต้นหนาต้นหนานี่พันแปดร้อยห้าสิบบาท
ตัวนั้น
อันตัวบาง ตัวบางนี่มันสี่พัน สี่ร้อยห้าสิบ
อื
ถ้ามาเอากลับบ้านก็ราคาหนึ่งอีกครับ
ม แต่ราคานึงอีก
อันนี้เขารวมราคาส่งอีหยังเรียบร้อยไปเลย
อ่าคือราคานี่รวมส่งแล้ว
แม่นครับ
หอดบ้านเลย
ครับ
สุดยอด
ได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่างเลยมันเถอะ
หาแต่แกบใส่อย่างเดียวพอ
ขันบ้านมีแกบเนาะ
ครับผม
นี่ท่านผู้ชม รุ่นล่าสุดเล่นเพราะว่าอันนี้
ครับผม
ของเฮานี่ล่าสุดเลย
แม่นครับรุ่นล่าสุดเดียวเฮาเฮ็ดอยู่เดียวนี่
เสียงน้ำเดือดแล้วท่านผู้ชม ตั้งว่าหันนี่ไหม
<laughs> ข้าวเดียวตอนละมันฮ้อนเร็วตัว
<laughs> โอ้ ท่านใจตัวคำนี่ท่านใจ
ครับครับ
ได้มักไฟอ่อนๆนี่ก็เหมาะอันนี้มันไฟแห้ง
ไฟแห้ง
เออ
โอ้ท่านใจอีหลีครับนี่ตะกแตนทอดเสร็จแล้วมาหัน
เออ <coughs>
ปลา
ขันเมากับบ้านราคาตัวหนานี่พันหกร้อยห้าสิบ
ครับ
ครับตัวหนาเด้
หนา
ครับมีหนากับบาง
ถ้าสั่ง
มีหนากับบาง
ถ้าสั่งสิได้แบบนี้
ครับ
อ่า
สั่งอันนั้นเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆ
ตัวตัวนี้ครับเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆดอกตัวนี้อ่าแต่แต่ถ้าถ้าเพิ่นสั่งมาเดี๋ยวนี้ก็คือออกมารุ่นนี้แล้ว
อันนี้คือตัวอย่าง อือฮึ ครับ
เฮาสิได้ส่งรุ่นนี้ครับ
ออเดอร์หลายป่ะครับสมมติ
กับมาเรื่อยๆนะครับ <laughs> ก็ถือว่าหลายอยู่
อืม นี่ท่านผู้ชม สุดยอดเลยครับ
คันบ่ติดเฮาก็ใส่กับไฟขีดใส่ก็ได้นั่น
โอ้โห
มันสิเป็นจังซี่เออ
สุดยอดท่านผู้ชม ปาดกดผู้
<laughs> อ่า
เอานี่ผู้ใดมี
ไฟ
แกบนะครับเห็นลงสีอันถ้าไปยุทธงยุทธาเนี่ยก็เอาไปจักหาโลป่ะพ่อ
ครับ <laughs> ได้คือกันครับ
ขันหาโลนี่ได้สองเทียเลยล่ะ
ครับ
กระสอบหนึงนี่เอาอันแกบติดเถียงหน้าไว้จักสอบหนึ่งเนาะ
แม่น
คุณพ่อว่าใส่อันอยู่เถียงหน้าบ่มีไฟก็ใส่หม้อแบตเอา
กัน บ่มีไฟก็ใส่ตัวนี้แทนไฟฟ้า
อื
แบตสิบสองโวลต์เฮานี่
ม แปดสิบสองโวลต์
แกออกจากมอเตอร์ไซค์นี่มาโลด
ครับ
เออมาเฮ็ดกินซัวข้าวได้คือเก่า
โอ้สุดยอดแนวคิดครับผมอ๋อสุดยอดเลยครับน้ำเดือดแล้วท่านผู้ชม
<laughs>
ข้าวเดียว
แป๊บเดียวเท่านั้นน้ำมันร้อน
โอ้
ไฟไฟมันแห้งดีผู้ใด
ครับผม
มักไฟแห้งๆนี่บ่ผิดหวัง
อือฮึ
ใส่เตาตัวนี้